ไม่ต้องไปเสียตังค์นวดตามห้างแล้วนะทุกคนแค่มีเครื่อง นวดคอบ่าไหล่ไฟฟ้าตัวนี้นะ เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเราจะมารีวิวให้ทุกคนได้ดูว่าทั้ง2แบรนด์นี้ในราคาหลักร้อยกับหลักพันเนี่ยต่างกันยังไงนะ
2KP TV.
สวัสดีครับทุกคนคลิปนี้เดี๋ยวเราจะมารีวิวเครื่องนวดคอบ่าไหล่ไฟฟ้านะครับ อันนี้เรามารีวิว 2 แบรนด์นะก็คือเป็นแบรนด์ของ FULI นะครับอีกแบรนด์หนึ่งก็จะเป็นแบรนด์ของ Hodekt นะครับทั้ง 2 แบรนด์นี้ราคาแตกต่างกันค่อนข้างเยอะทีเดียวนะสำหรับตัวแบรนด์ของ FULI เนี่ยราคาจะอยู่ที่ประมาณพันกว่านะครับพันกว่านะส่วนตัว Hodekt เนี่ยราคาไม่ถึง 500 ทุกคน ทีนี้มาดูรูปร่างนะครับรูปร่างลักษณะของเครื่องทั้ง 2 แบรนด์นี้นะเนี่ยลักษณะคล้ายกันนะครับลักษณะการออกแบบทุกอย่างคล้ายกันนะคล้ายๆกันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับแล้วก็ตัวฟังก์ชันการใช้งานเหมือนกันมากนี่เหมือนกันมากมีโหมดประคบอุ่นนะครับโหมดประคบอุ่นก็มีให้ด้วยมีปรับระดับนะครับมีเหมือนกันแล้วก็อันนี้การวนการทำงานนะครับอันนี้ปุ่ม power เปิดการใช้งานเหมือนกันทุกอย่างคล้ายๆกันนะครับสำหรับ2ตัวนี้แต่ว่าจะแตกต่างกันที่ราคานะตัวนี้ราคาไม่ถึง500ส่วนตัวนี้ราคาพันกว่าบาทเดี๋ยวเราจะมารีวิวให้ทุกคนได้ดูว่าในราคาที่แตกต่างกันขนาดเนี้ยมันมีอะไรที่แตกต่างกันบ้างหรือมันใช้งานได้เหมือนกันจริงหรือเปล่านะครับเดี๋ยวมาดูกันนะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ตัวของ FULI เลยนะครับนี่ FULI นี่ยอมรับเลยนะว่าเป็นแบรนด์ที่ผมใช้มานานนะสำหรับตัวเครื่องนวดของเขานะดูวัสดุที่เขาใช้นี่บอกได้เลยว่าเป็นหนัง PU เกรดแบบเกรดพรีเมียมเลยนะอย่างดีอ่ะเนี่ยวัสดุเขาดีมากๆนะฮะ บอกได้เลยอันนี้ยอมรับเลยนี่มีตัวการันตีนะครับนี่ FULI บอกได้เลยว่า วัสดุเนี่ยดีนะครับดีบอกได้เลยว่าดีนะครับน้ำหนักก็กำลังดีใช้ได้หัวนวดนี่หัวนวดพอเรามาบีบๆคลึงๆตรงหัวพวกนี้นะ มันจะมีความอ่อนความนุ่มนะครับแล้วก็มีตัวขาเล็กกับขาใหญ่ตรงนี้นะเขาออกแบบมาให้ตรงกับสรีระของ บริเวณคอบ่าไหล่ของเราได้พอดีนะครับนี่แล้วก็มีมาพร้อมกับสายชาร์จ Type C แบบนี้มาให้นะครับชาร์จประมาณ3ชั่วโมงนะตัว FULI เนี่ยชาร์จประมาณ3ชั่วโมงครึ่งแล้วก็ใช้ได้นานนะใช้ได้หลายรอบเลยแหละประมาณนี้นะครับทีนี้มาดูอีกแบรนด์หนึ่งอันนี้คือลักษณะกายภาพภายนอกนะเดี๋ยวให้ดูวัสดุของเขาก่อนนะครับอีกแบรนด์หนึ่งของ Hodekt เดี๋ยวให้ทุกคนเปรียบเทียบกันเลยนะครับของ Hodekt เนี่ยวัสดุของเขาก็จะเป็น PU เหมือนกันนะทุกคนนะแต่ว่าตัวหนังเนี่ยตัวหนัง PU ก็จะเป็น เกรดรองลงมา เป็นเกรดรองลงมาหน่อยนะแต่การออกแบบ คล้ายๆกันนะครับคล้ายๆกันแต่วัสดุตัวราคาหลักร้อยอะนะมันก็เกรดมันก็จะรองลงมาตัวสายรัดนะครับพวกสายรัดพวกนี้ก็ จะบางกว่านะครับจะบางกว่า ประมาณนี้แล้วก็ไอตัวที่เป็นหัวนวดก็มีนุ่มๆเหมือนกันนะครับมีนุ่มๆเหมือนกันแล้วก็มีขานวดขาเล็กตรงนี้ออกแบบคล้ายๆกัน การออกแบบคล้ายๆกันแล้วก็มี ที่ชาร์จ Type C มาให้เหมือนกันเลยนะครับก็คือชาร์จประมาณ3ชั่วโมงกว่าเหมือนกันนะครับใช้งานได้ก็ยาวเหมือนกันนะใช้งานได้นานเหมือนกันแล้วก็ทั้งสองแบรนด์นะครับเราสามารถ ถอดตรงนี้นะ รูดออกมาดูเครื่องข้างในได้เลยนะถ้าสมมุติว่าเราอยากจะทำความสะอาดเราก็ถอดตรงนี้ออกมาได้เลยนะครับตัวเครื่องก็จะเป็นแบบนี้ เดี๋ยวให้ดูของ FULI ว่า ข้างในเขาเป็นยังไงนะ เดี๋ยวให้ดูเดี๋ยวเปิดไส้ออกมาเลยนะปื๊ด นี่ตัวเครื่องของเขาก็จะเป็นอย่างนี้นะสังเกตได้ว่าของ FULI เนี่ยเครื่องมันจะแน่นกว่าใหญ่กว่านิดนึงนะครับนิดนึงนะครับวัสดุเขาดีกว่าแน่นอนอยู่แล้วเพราะว่าเขาราคาอยู่ที่1,000 กว่าบาทนะโอเคประมาณนี้นะครับส่วนเดี๋ยวเรามาดูหลักๆนะเราซื้อมาใช้งานเราก็ต้องลองใช้งานนะครับว่ามันใช้งานได้แตกต่างกันหรือว่าเหมือนกันแค่ไหนนะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ของแพงก่อนเริ่มของแพงก่อนนี่เริ่มตัว FULI ก่อนตัว FULI ตัวนี้นี่จะเป็นรุ่นใหม่นะครับมาในโทนขาวแดงนะการใช้งานก็ง่ายๆนะทุกคนก็คือก่อนที่จะใช้งานเราก็ตั้งเอาขาเล็กเนี่ยให้มันอยู่ด้านบนอย่างนี้นะครับแล้วก็สวมเข้าไปแบบนี้นะครับให้มันอยู่ประมาณนี้นะครับการใช้งานง่ายๆแล้วก็หลังจากนั้นก็ยกข้ามหัวนะครับยกข้ามหัวขึ้นมาอย่างนี้ปึ๊บนะครับ ปั๊บแล้วก็วางลงไปให้มันอยู่ในตำแหน่งตรงนี้ มันจะมีตำแหน่งคอนะครับตำแหน่งคอส่วนขาเล็กเนี่ยมันจะอยู่ตรงนี้พอดีนี่เห็นไหมทุกคน เนี่ยอันนี้ก็คือการใช้งานของเครื่องนวดคอบ่าไหล่นะครับ ขาเล็กเนี่ยมันจะบีบนวดตรงนี้พอดีนะครับส่วนตัวขาใหญ่เนี่ยมันจะอยู่ตรงคอตรงนี้เว้ย โอเคนะครับ อันนี้คือการใช้งานนะครับง่ายมากส่วนตัวเนี้ยตัวเชือกดึงนะครับ เอาไว้ใช้ในกรณีที่ เราสำหรับใครที่ต้องการแรงกดเยอะๆใช่ไหมแรงกดเยอะๆเราก็สามารถดึงเชือกตัวนี้ได้เครื่องมันก็จะกดแน่นขึ้นนะครับทีนี้มาดูการใช้งานเริ่มต้นการใช้งานเลยนะครับ ของ FULI เนี่ยมันจะอยู่ตรงนี้นะฉะนั้น <laughs> มันจะต้องเอื้อมมือนิดนึงนี่ปุ่มเปิดนะครับกดแช่นะครับ กดแช่ปึ๊บ อันนี้ให้ทุกคนดูนะครับเดี๋ยวจะให้ดูนี่ ให้ดูชัดๆนี่ครับการนวดคลึงของเขานะ เป็นไงการนวดคลึงใช้ได้ไหม เข้าถึงจุดไหม ถึงจุดนะพอดีนะ
เวลาปวดหัวเป็นไมเกรนก็ช่วยได้
ช่วยได้นะอันนี้ถือว่าดีเยี่ยมเลยนะทุกคนให้ทุกคนดูสังเกตขาเล็กตรงนี้นะ นี่เป็นไงเฮ้ยเนี่ยดูนะ โอ้โหดูเขาคลึงดิทุกคน นี่ เป็นไงครับอันนี้ถือว่าช่วยได้เยอะนะสำหรับใครที่ชอบนวดนะ ใครที่ชอบนวดนี่แนะนำเลยนะเราไม่ต้องไปวานให้ใครมานวดแล้วนะ <laughs> ไม่ต้องใช้คนนวดเพราะเรามีเครื่องนวดตัวนี้นะนี่แล้วก็มันมีฟังก์ชันอันนี้นะฟังก์ชันเขาค่อนข้างหลากหลายนะมีโหมดประคบอุ่นด้วยถ้าใครแบบอยากนวดแล้วก็อยากประคบนะครับตัวนี้ก็คือการวนการทำงานนะจะเป็นสัญลักษณ์แบบนี้นะครับส่วนปุ่มนี้ก็คือการเพิ่มระดับนะครับเพิ่มระดับแรงกดนะความเร็วอะไรประมาณนี้นะครับเราก็เพิ่มตรงนี้ได้ตัวนี้เป็นโหมดประคบอุ่นถ้าเรากดเข้าไปปุ๊บเนี่ยไฟมันจะเปลี่ยนเป็นสีส้มนี่อย่างนี้เว้ยทุกคนเนี่ย ตัวเครื่องอ่ะมันก็จะเริ่มปล่อยอุณหภูมิอุ่นๆขึ้นมาตรงหัวนวดตรงนี้นะครับถ้าใครต้องการแบบนวดนานๆนะเนี่ยกดปุ่มนี้นะมันก็จะวนลูปการทำงานนะครับนี่ให้ทุกคนดูด้านหลังนะ โอ้ยบอกได้เลยนะว่า มีเครื่องนี้นี่ ช่วยได้เยอะนะครับช่วยได้เยอะเลยเครื่องนวดคอบ่าไหล่นะ นี่ตัวนี้เป็นแบรนด์ของ FULI นะครับการทำงานเบื้องต้นเหมือน การทำงานก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเอาโอเคเบื้องต้นนะ ให้ดูแค่นี้ก่อนต่อไปเดี๋ยวให้ test ให้ทุกคนได้ดูอีกเครื่องหนึ่งนะครับการกดหยุดนะครับการจะหยุดการทำงานก็กดปุ่มเดิมนี่นะครับปุ่ม power นี่แหละ กดแค่นี้ก็หยุดเรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้ก็คือเป็นแบรนด์ของ FULI นะในราคา1,000 กว่าบาทนะครับต่อไปเดี๋ยวให้ทุกคน ดูเครื่อง ที่ค่าตัวไม่ถึง500นะอันนี้เราก็ได้มาเหมือนกันนะมี2เครื่องเลยเดี๋ยวลองใช้งานให้ทุกคนได้ดูว่าราคาไม่ถึง500กับราคาหลักพันเนี่ยมันแตกต่างกันขนาดไหนนะครับการสวมนะครับเหมือนกันเลยนะครับการสวมเหมือนกันเลยก็คือเอาขาเล็กเนี่ยตั้งขึ้นนะครับหลังจากนั้นก็สวมเข้าไปอย่างนี้นะครับ ขั้นตอนต่อไปก็ยกข้ามหัวเหมือนกันเลยนะครับยกข้ามหัวปึ๊บ ปึ๊บเหมือนกันเดะปั๊บแล้วก็ลงตำแหน่งให้มันอยู่ตรงเหมือนกันนะครับตำแหน่งเนี่ยเหมือนกันเลยออกแบบเหมือนกันเป๊ะนะฮะ นี่อย่างนี้ นี่ก็มีเชือกเอาไว้ดึงเหมือนกันด้วยนี่เอาละครับต่อไปเป็นคิวของเครื่องนวดคอบ่าไหล่ในราคาไม่ถึง500ของ HODEKT นะครับการใช้งานเหมือนกันเลยนะครับฟังก์ชันการใช้งานก็กด power ตรงนี้นะครับ <laughs> มันจะสลับกันนิดนึงอันนี้มันจะอยู่ล่างอันนี้ก็กดแช่เหมือนกันกดแช่ปึ๊บ นะครับใน ไฟติดแล้วหลังจากนั้นเครื่องก็จะทำงานเดี๋ยวให้ทุกคนดูชัดๆนี่
แรงอยู่เหมือนกัน
การทำงานเฮ้ยแต่ตัวนี้มันดูเนิบๆนะคุณ
อืม
ดู
บีบถึงมาก
บีบถึงเหมือนกันใช่ไหม เฮ้ยดูเนิบๆนะครับดูเนิบๆดูด้านหลังให้ทุกคนดูด้านหลัง นี่ เฮ้ยเหมือนกันเลยอ่ะคล้ายกันน่ะ เฮ้ยมันใช้งานได้เหมือนกันเลยเนี่ย นะครับ แต่เท่าที่เห็นได้ชัดเจนก็คือความ เขาเรียกอะไรความจังหวะในการนวด ความเร็วอะนะตัวนี้มันจะดูเนิบกว่า ดูเนิบๆค่อยๆนวดอะไรประมาณนี้นะ
แต่กดแรง
ฮะ
เนิบแต่กดแรง
อ๋อเนิบแต่กดแรงนะสำหรับตัว Hodekt นะอันนี้ราคาไม่ถึง500ทุกคนเชื่อป่ะ เนี่ย เฮ้ยแต่มันก็โอเคนะ ถือว่าโอเคใช้ได้เลย เนี่ยดูลักษณะการทำงานของตัวเครื่องนะครับเนี่ยทุกคนดู เนี่ยดูดิ โอ้โห คือขนาดผมถ่ายนะผมยังฟินแทนเลยอะ <laughs> เวอร์ไหม <laughs> เนี่ยดูการกดตรงคอนะให้ทุกคนดู แล้วก็การกดตรงด้านหลังนี่ตรงนี้นะทุกคนผมพยายามหาจุดที่มันมีความแตกต่างระหว่าง2แบรนด์นี้นะครับสำหรับเครื่องราคาหลักพันกับเครื่องราคาหลักร้อยนะแต่ว่าพยายามหาดูนะก็หลักๆที่สัมผัสได้นะครับที่รู้สึกได้ก็คือจังหวะการนวดของเขาอะตัวนี้มัน จะช้ากว่านะครับดูเนิบกว่านะครับแต่ว่าใช้งานได้เหมือนกันเลยทุกคนบอกได้นะว่าใช้งานได้เหมือนกันนะครับ นี่ตัวนี้และเนี่ยของแบรนด์ Hodekt อ่ะ เขารับประกันเปลี่ยนใหม่ให้ฟรีภายใน1ปีด้วยนะ <laughs> ไม่น่าเชื่อว่าแค่เครื่อง ราคาไม่ถึง500เนี่ยเขาจะ กล้าเปลี่ยนใหม่ให้เลยนะถ้ามันมีปัญหานะเนี่ยประมาณนี้นะครับ และนี่ก็คือการรีวิวแบบคร่าวๆสำหรับการใช้งานเครื่องนวดคอบ่าไหล่นะ มีให้เลือก2แบรนด์ใครที่สะดวกแบบไหนก็เลือกแบบนั้นได้นะครับถ้าใครหาซื้อไม่ได้ก็พิกัดหน้าคลิปหรือว่าในรายละเอียดใต้คลิปได้เลยนะครับมีให้เลือก2แบรนด์นะแล้วแต่ว่าใครสะดวกแบบไหนนะหลักพันอันนี้หลักพันนะวัสดุดีมากนะครับแล้วก็อีกแบรนด์หนึ่งหลักร้อยนะครับหลักร้อยมีถึง500ด้วยอันนี้กล้าพูดเลยรับประกันเปลี่ยนใหม่ให้ฟรี1ปีด้วยนะครับใช้งานได้เหมือนกันนะครับอันนี้ใช้งานได้เหมือนกันเลยโอเครีวิวคร่าวๆประมาณนี้นะซึ่งมันเป็นเขาเรียกว่าอะไรเป็นอุปกรณ์การนวดที่ผมลองใช้และทุกคนในบ้านเนี่ยชอบมากนะครับชอบมากถือว่าได้ผลนะทุกคนนะได้ผลอ่ะโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอรีวิวเพียงเท่านี้นะครับเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับบ๊ายบาย